สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ อืม เจนว่าบางทีมันก็คงจะมีบางวันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าหรือว่ารู้สึกไม่ค่อยจะโอเคกับตัวเองเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเพื่อนเรื่องแฟนเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยรู้สึก ไม่ค่อยจะโอเค คือเจนยอมรับเลยนะว่าเจนเป็นหนึ่งคนที่เป็น workaholic ตั้งแต่เด็กแล้ว เป็นคนชอบทำงานชอบกดดันตัวเองชอบเครียดกับตัวเองนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็ต้อง take a break นะคะ หยุดพักบ้างผ่อนคลายนะคะ อย่าเครียดจนเกินไปเพราะว่าบางทีเนี่ยคิดมากไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาค่ะ วันนี้นะคะเจนก็เลยอยากจะมาพูดถึงว่าเวลาเจนกลับบ้านเนี่ยเจนผ่อนคลาย relax ตัวเองอย่างไรบ้างค่ะ พอเจนถึงบ้านนะคะ สิ่งแรกที่เจนทำเลยก็คือการเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ให้มันหลวมแล้วก็รู้สึกสบายตัวมากขึ้นค่ะเจนเป็นอีกคนนึงเลยนะคะที่ชอบเทียนมาก เพราะว่าการจุดเทียนในห้องนอนของเราเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเรารู้สึกผ่อนคลายรู้สึก relax มากขึ้น ยิ่งถ้าเราเลือกกลิ่นที่มันมีกลิ่นอโรมานะคะ จะยิ่งทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ และเจนก็จะไปเปิดน้ำนะคะ เพื่อให้น้ำเต็มอ่างค่ะ ในขณะที่เรารอให้น้ำเต็มอ่างนะคะ เจนก็จะมา remove makeup ของตัวเองออกก่อนค่ะ ก่อนที่เจนจะลงอ่างทุกครั้งนะคะเจนจะล้างตัวรอบนึงก่อน เพราะว่าอยากให้สิ่งสกปรกในร่างกายเนี่ยออกไปก่อนค่ะ วันนี้เจนก็จะใช้ White Origin Natural Soap สำหรับอาบน้ำค่ะ กลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นหอมๆของ White Rose ที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะ พอล้างสิ่งสกปรกออกเรียบร้อยเจนก็จะไปแช่น้ำอุ่นค่ะ เจนก็จะเท White Origin ให้ทั่วอ่างค่ะ เพื่อทำให้เกิดฟองและก็บำรุงผิวไปด้วย ตัวนี้เนี่ยก็สามารถชำระสิ่งสกปรกได้ด้วย แล้วก็บำรุงไปพร้อมกันค่ะตัวนี้เนี่ยก็มาจากญี่ปุ่นนะคะ เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราใช้ติดต่อกันมานานเนี่ยก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นค่ะ สามารถป้องกันริ้วรอยและฝ้าจากแดดได้ คืออันนี้เจนไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าเพื่อนๆก็รู้กันอยู่ใช่ไหมว่าเจนเพิ่งกลับมาจากภูเก็ตนะคะ แล้วหลังของเจนเนี่ยโดนแดดเลียแบบไหม้แบบเผาไหม้มาก เพราะฉะนั้นนะคะเจนก็เลยจะใช้ตัวนี้เนี่ยช่วยค่ะนอกจากนี้นะคะเจนก็จะเสริมด้วยการใช้ bath bomb ของ Lush ค่ะ เพราะว่าเจนชอบทำให้น้ำเนี่ยดูมีสีสัน มันจะได้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สนุกสนานกับการอาบน้ำมากขึ้นค่ะในขณะที่เจนแช่ตัวบนอ่างน้ำนะคะ เจนก็จะชอบมาสก์หน้าไปด้วย วันนี้เจนเลยเลือกใช้ของ Fresh ค่ะ เวลาที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดนะคะ ก็คือเสียงเพลงค่ะ เจนก็เลยจะเปิดเพลงที่เจนชอบที่รู้สึกรีแลกซ์ค่ะ จะจะแช่ตัวประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็เริ่มล้างตัวค่ะ สำหรับผิวหน้านะคะ จะจะใช้ Estee Lauder Night Repair ค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะฟื้นฟูในตอนกลางคืนได้ดีที่สุดค่ะ และก็ไม่ลืมทา eye cream ด้วยค่ะ พอทาครีมบนผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยเจนก็จะไม่ลืมทาครีมบนตัวด้วย วันนี้เจนเลือกใช้ White Origin Body Lotion ค่ะ คือเจนยังไม่เคยเห็นครีมแบบนี้ในท้องตลาดเท่าไหร่นะคะ ที่เป็นน้ำแบบเหลวมาก หรือว่าบางคนก็ไม่ชอบทาครีมเพราะว่ารู้สึกเหนียวตัวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเจนเลยรู้สึกว่าตอบโจทย์มากค่ะ เจนเชื่อว่าการดูแลตัวเองแบบนี้ก็เป็นการเพิ่มพลังเป็นการรีชาร์จสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอตัวไปนอนก่อนนะ เจอกันในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย